รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยไทย Exercise รายการที่นำทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายไปกับดิฉันมายกัญญาการกุลโคจรค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะมายจะนำทุกท่านมาเรียนรู้ในท่าของไม้มวยไทย กลมวยแล้วก็เกล็ดมวยกันต่อนะคะ ในท่ายันเอราวัณโยธาเคลื่อนทัพและลูกคางจับหมัดค่ะท่าทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับครูจ๊อบกันต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับไม้มวยไทยกลมวยและเกล็ดมวยนะครับในท่ายันเอราวัณ โยธาเคลื่อนทัพแล้วก็ลูกคางจับหมัดนะครับซึ่งเป็นไม้มวยไทยกลมวยและเกล็ดมวยนะครับที่แตกแขนงมาจากเชิงหมัดเชิงศอก และก็เชิงเข่านะครับซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าท่า ทั้งสามท่านี้มีลักษณะความเป็นมายังไงครับมารับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ ยันเอราวัณ หนึ่ง ยันเอราวัณหนึ่งสอง โยธาเคลื่อนทัพ หนึ่ง สอง โยธาเคลื่อนทัพ หนึ่ง สอง ลูกคางจับหมัด หนึ่งสอง ลูกคางจับหมัดหนึ่งสอง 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 นี้นะครับเป็นไม้มวยไทยกลมวยและเกล็ดมวยนะครับในท่ายันเอราวัณโยธาเคลื่อนทัพแล้วก็ลูกคางจับหมัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการใช้ท่าของทั้งสามท่านี้เป็นยังไงนะครับซึ่งท่ายันเอราวัณนะครับเป็นท่าที่ เมื่อคู่ต่อสู้ ต่อยตรงมาเรา ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็พร้อมยันไปที่เข่าคู่ต่อสู้แล้วก็แทงเข่านะครับ มาดูกันนะครับว่าท่ายันเอราวัณมีลักษณะการใช้ยังไงมารับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ ยันเอราวัณ ยันเอราวัณ อันนี้นะครับเป็นลักษณะการใช้ของท่ายันเอราวัณนะครับท่ายันเอราวัณนะครับสามารถยันเข่าคู่ต่อสู้หรือยันพื้นอ่าก็ได้นะครับเวลาคู่ต่อสู้ต่อยหมัดมาเราฉากออกวงนอก ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วเราก็โจมตีด้วยเข่านะครับต่อไปเป็นท่าโยธาเคลื่อนทัพเป็นลักษณะการใช้ศอกแบบต่อเนื่องนะครับเหมือนการเดินทัพนะครับมาดูกันนะครับว่าโยธาเคลื่อนทัพมีลักษณะการใช้ยังไงไปรับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ โยธาเคลื่อนทัพ โยธาเคลื่อนทัพ อันนี้นะครับเป็นลักษณะการใช้ของท่าโยธาเคลื่อนทัพก็คือการเป็นการตีศอกต่อเนื่องนะครับเป็นการ จู่โจมนะครับเป็นกลมวยจู่โจมนะครับเมื่อคู่ต่อสู้เพียงพล้ำเราก็ใช้ศอกแบบต่อเนื่องนะครับ ตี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 ให้ต่อเนื่องไปนะครับต่อไปเป็นท่าลูกคางจับหมัดนะครับอยู่ในกลมวยแก้หมัดนะครับเมื่อคู่ต่อสู้ต่อยหมัดมาใช้คางนะครับซึ่งเป็นอวัยวะในการรับหมัดแล้วก็หักแขนนะครับมาดูกันนะครับว่าท่าลูกคางจับหมัดมีลักษณะการใช้ยังไงมารับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ ลูกคางจับหมัด ลูกคางจับหมัด เปลี่ยนเหลี่ยมครับ ลูกคางจับหมัด ลูกคางจับหมัด อันนี้นะครับเป็นท่าลูกคางจับหมัดนะครับอยู่ใน กลมวยแก้หมัดนะครับเป็นลักษณะใช้คางนะครับในการ หักหมัดคู่ต่อสู้ใช้แขนดันขึ้นมาแล้วก็ใช้ไหล่ คางหนีบเข้าไปนะครับเป็นท่าลูกคางจับหมัดเดี๋ยวมารับชมท่าอีกนะครับก่อนที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายนะครับว่าทั้งสามท่ามีลักษณะการใช้ยังไงมารับชมได้เลยครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ ยันเอราวัณ หนึ่ง สอง ยันเอราวัณ หนึ่ง สอง โยธาเคลื่อนทัพ หนึ่ง สอง โยธาเคลื่อนทัพ หนึ่ง สอง ลูกคางจับหมัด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  หนึ่ง สอง อันนี้นะครับเป็นท่าไม้มวยไทยกลมวยและเกล็ดมวยนะครับในท่า ยันเอราวัณ โยธาเคลื่อนทัพ แล้วก็ลูกคางจับหมัดนะครับซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกาย ในการแสดง แล้วก็ใช้ในการป้องกันตัวชีวิตประจำวันนะครับซึ่งท่าเหล่านี้นะครับเป็นท่าที่ใช้อวัยวะ ทุกส่วนในร่างกายนะครับเพื่อนำมาผสมผสานเป็นอาวุธเป็นไม้มวยไทยกลมวยและเกล็ดมวยนะครับซึ่งเราสามารถนำไปฝึกปฏิบัตินะครับให้เกิดความชำนาญนะครับเพื่อนำไปใช้ให้ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับซึ่ง ท่าเหล่านี้เราก็จะไปในการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะและในช่วงออกกำลังกายสไตล์มวยไทยในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้สาธิตท่าไม้มวยไทย กลมวย แล้วก็เกล็ดมวยทั้งสามท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำทั้งสามท่ามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกับครูตาลกันต่อเลยค่ะ
อันดับแรกเรามาเริ่ม warm up ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก้มหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เงยหน้าค่ะ
Back to the sound of the
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กดคอลงด้านล่างนะคะ ดันคางขึ้นค่ะ
Back to the
กดคอไปด้านขวานะคะ
Back, back, back to the sound of the bass.
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the sound of the
ยักไหล่นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมุนไหล่ไปด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่
Back to the sound of the
ห้า หก เจ็ด แปด ด้านหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปดัดแขนค่ะ
Back to the
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back, back, back to the sound of the bass.
เปลี่ยนท่าค่ะ ดันศอกไปทางด้านขวานะคะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the Back to the sound of the
เปลี่ยนท่านะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปเป็นท่ากำมือนะคะ ด้านหน้าเตรียมตัวค่ะ
Back to the sound of the
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เร็วนะคะ หนึ่ง สะบัดมือค่ะ
Back to the
ต่อไปกอดเข่านะ เปลี่ยนท่าค่ะ
Back, back, back to the sound of the bass.
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนท่านะคะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อไปค่อยๆย่อตัวลงนะคะ บิดตัวไปทางขวาค่ะ ซ้ายค่ะ
Back to the sound of the
ค่อยๆย่อตัวลงนะคะ
Back to the
บิดตัวค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the
บิดตัวค่ะ ค่อยๆยืนขึ้นนะคะ ทำท่าจบมวยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่จังหวะนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง ถีบต่ำก่อนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทำทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จดมวย สาม ห้าหกเจ็ดแปดสี่ ห้าหกเจ็ด ศอกตัดนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจดมวย ต่อไปเป็นท่าลูกคางจับมันนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจดมวย ต่อไปเป็นท่ารวมทั้งสามท่านะคะ ท่าละสองจังหวะ ห้าหก เจ็ด แปด ถีบต่ำค่ะ หนึ่ง ท่าละสี่นะคะ สาม สี่ ศอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จดมวย สี่จังหวะนะคะ
Back, back, back to the sound of the bass.
สาม สี่ เหมือนเดิมค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จดมวย สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถีบต่ำค่ะ สอง สาม สี่ ศอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จดมวย
Back to the sound of the
ห้า หก เจ็ด แปด ถีบต่ำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศอก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จดมวย ทำอีกเซตหนึ่งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แปด ต่อไปสองค่ะ
Back, back, back to the sound of the
เปลี่ยนค่ะ จดมวย จดมวยสี่จังหวะแล้วคูลดาวน์นะคะ สอง
Back to the sound of the
สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
Back to the sound of the Back to the sound of the
อีกหนึ่งครั้งนะคะ ผสานมือก้มตัวลงค่ะ
Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the
ค่อยๆย่อตัวลงนะคะ
Back to the sound of the
บิดตัวไปทางขวาค่ะ ซ้ายค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
Back to the sound of the
เปลี่ยนข้างค่ะ
Back to the
พลิกตัวค่ะ ค่อยๆลุกขึ้นนะคะ
ในวันนี้นะคะเราก็ได้มาเรียนรู้กันในท่าไม้มวยไทย กลมวยแล้วก็เก็บมวยทั้งสามท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่ายันเอราวัณโยธาเคลื่อนทัพ และลูกคางจับหมัด ทั้งสามท่าเนี่ยก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายในเรื่องของข้อต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ข้อแขนแล้วก็ข้อขานะคะ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่ทำตามกันไม่ทันนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการมวยไทย Exercise ทางช่อง ETV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ